สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สามสิบ กันยาสองห้าหกแปดแล้วเนาะค่ะ มื้ออื่นเราก็สิได้ลุ้นกันแล้วเนาะค่ะสำหรับแนวทาง ก็มายังบ่ทันได้ครบอยู่ลงบ่ทันได้ครบเนาะค่ะ ก็ยังเหลือ หกหางเน้นล่างเนาะค่ะหกหางล่างแม่นแม่นงวดวังหันเนาะค่ะเข้าที่หกสี่ ค่ะเข้าหกสี่แต่ว่าเป็นตัวกลับนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อค่ะ ให้มาแล้ว สำหรับผู้ใด รอเนาะ รอชุด หกหาง หกหางล่างอย่างเดียวนะคะชุดสี่หางก็ลงไปแล้วสอง สองชุดเนาะค่ะจักสิออกชุดใดเพราะว่าตัวเลขกะเนี่ยกะบ่ตรงกันเนาะอันนึงคือเป็นเลขล็อกสั่งออก อันนึงก็คือเป็นเลข ล็อก สี่หาง ล่างเพิ่นว่า เนาะค่ะ ชุด ชุดเลขสั่งล็อกสี่หางเนาะค่ะมาชุดแรกก็คือเป็นชุดนี้ค่ะ ค่ะ นี่ชุดแรกเนาะ ชุดแรกให้มาที่สองเจ็ดสองแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดก็งามนี้เนาะค่ะเนาะ อ้าว บัดนี้ชุดที่สอง ชุดที่สอง มึงเด้อค่ะ จะมีตัวใดแน่ชุดที่สองชุดสี่หาง นี่ใช่ละ สี่หางชุดที่สองนะคะ เลขล็อกสี่คู่ตรงๆอันนี้บ่ต้องกลับนะคะ ชุดนี้คือไม่ต้องกลับ ชุดสี่หาง เดี๋ยว ยับเข้าไปให้ใกล้ๆก่อน <laughs> ค่ะชุดที่สองนะคะเป็นเลขล็อก สี่หาง สี่คู่ตรงๆว่าสั่นตัวนี้หันฟันไห้เด้ค่ะ ตัวนี้คือฟันไห้พร้อม ไห้มาหาสี่ หาเจ็ดหาแปดหาเก้าค่ะอันนี้เพิ่นคือสิเน้นวิ่งหาเนาะค่ะ วิ่งหาแต่ว่าหาคือสิแม่นอยู่หลักสิบเพราะว่าเพิ่นตั้งหลักให้เฮาคือ ห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะคะ มีสองชุดเด้อค่ะเลขสี่หางตรงๆนี่สี่หางล็อกแต่ว่าตัวเลขบ่เข้ากันจักจักชุดเด้อค่ะ ไปไผไปมั่นคุณบอกคุณแม่คิดว่า ชุดใด น่าจะมาก็อันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณากันเด้อค่ะเพราะว่าเสี้ยน้อยก็เอามานำเสนอ เป็นสื่อกลางให้เนาะมันเป็นมีสองอาจารย์เนาะค่ะ ชุดสี่หางนี่ของไผสิแน่ของไผสิแม่นเนาะงวดนี้เนาะ แต่ว่าเมื่อนี้หันมีแนวทางของ ชุดหกหางเด้อค่ะชุดหกหางล่างบัดนี้ ถ้าเบิ่งมันสิเข้ากันบ่กับชุดสี่หางนี่เนาะค่ะ ชุดสี่หาง มันจะเข้ากันไหม ใส่นอบาดนี้ เสี้ยนน้อยเขียนไว้หม่องใดนอ บอกโลดบ่นอบาดนี้ได้สามนาทีแล้วเนาะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เลขสั่งล็อกล่างอีกแล้วบาดนี้ เลขสั่งล็อกล่าง บาดนี้มันเป็นแบบนี้เด้อค่ะชุดชุดสี่หางอ้าวมันสามชุดผลตัวนี้เสี้ยนน้อยกับไรเบิ่งคักเนาะ อันนี้เป็นชุดสั่งล็อกได้บาทนี่ สั่งล็อกเม็ดเดียวนะคะ สั่งล็อกเม็ดเดียว อันนี้ให้วิ่งสี่ค่ะพี่น้อง ให้วิ่งสี่เม็ดเดียว อันนี้ก็เป็นล่างคือกัน ให้มาสี่หนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง สี่สองห้าสองอันนี้ก็สี่หางคือกัน เอ้ยอาจารย์ไดเนาะบาทนี้เนาะสิเด็ดเพราะว่ามี สี่หางเหมือนกัน สามอาจารย์เนาะค่ะสามอาจารย์ สามชุดสำหรับสำหรับเลข สั่งล็อกล่างนี่เนาะ แต่ที่แน่ๆเสี้ยหน่อยที่เคยตามนี่ก็คือ ชุดหกหางล่างเนาะค่ะเขามาสุงวดสุงวด ชุดหกหางล่างงวดนี้สิมีหยังแน่เนาะเข้ากันบ่เนาะบัดนี้แต่ละชุดนี่คือไปไผไปมั่นบัดนี้ค่ะ บ่เข้ากันจักชุด ชุดใดสิแน่บาดนี้ เอามักชุดใดก็เอาชุดนั้นเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้โปรดใส่วิจารณญาณ รับชมเนาะค่ะ เอาบาทนี้เฮาก็ชุด ชุดหกหางบาทนี้ มาแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะคะ เอาบาทนี้เตรียมแคป เตรียมจดนะคะ เตรียมแคปหน้าจอเตรียมจดค่ะ ชุดหกหางลางชุดนี่ล่ะ ที่เสี้ยนหน่อย ที่เสี้ยนหน่อยเอามาให้ เอฟ ซี งวดที่แล้วมันถือหกสี่เนาะค่ะ เดี๋ยวเอาอันเก่ามาให้เบิ่งก่อนเนาะขอยางแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เอาอันเก่ามาให้ เอฟ ซี ดูก่อน เอาเบิ่งอันของงวดที่แล้วก่อนเนาะค่ะของงวดที่แล้วชุดหกหางนี่เพิ่นใหายยังแน่เพิ่นใหายยังมาเนาะค่ะ ชุดหกหางชุดนี้ที่ทุกคนรอคอยนะ เอาบาทนี้เข้าไปเบิ่ง นี่เด้อค่ะของงวดวันที่ สิบหกกันยาสองห้าหกแปดเลขล็อกหกหางล่างนะคะ ออกเป็นโตกลับค่ะเพิ่นใหายมาหกสี่หกเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้า ก็ออกที่หกสี่สี่หก แต่ว่าเลข ของเพิ่นนี่เด้อค่ะ เขาทุกงวดแต่ว่าบางครั้งก็อาจจะออกเป็นตัวกลับเนาะค่ะ อาจจะออกเป็นตัวกลับก็ได้ เดี๋ยวเราก็เอาไปเบิ่งแล้วก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เอาเข้าไปเบิ่งตัวเลขของงวดนี้ค่ะ นี่ล่ะ คือดีย้อนหลังของเพิ่นเนาะ เอาเบิ่งงวดนี้ค่ะ อันนี้เพิ่นบ่ได้เน้นตัวใดตัวหนึ่งเด้อค่ะ ไม่ได้เน้นสักตัว อันนี้เลขล็อกหกหางนี่ก็ติดหาลายอีกแล้วเนาะค่ะ ติดห้าหลายตัวอยู่ก็มีหาสามหาศูนย์หาเก้าหาเจ็ดหาสี่อีกซ้ำนะป้าดเลขหาสี่นี่ ว่ามันมีแทบทุกอาจารย์พุ่นดีค่ะ มันไปตรงกันหลายอยู่เนาะหลายสำนักอยู่ แคปหน้าจอของสำหรับงวดหนึ่งตุลาสองห้าหกแปดค่ะ ล็อกหกหางล่างอย่างเดียวนะคะ อันหกหางงวดว่างหันมันไปออกอันนี้ที่ค่ะ ออกออกบนเนาะ ออกบนสี่หกหกสี่นะมันจังได้ก็แล้วแต่จังไรก็ต้องไปบนไปล่างน้ำไม่เด้อค่ะ ไปบนไปล่างน้ำหางเสียกับกลับพร้อม มันมีตัวเลขออกมาให้เห็นแบบนี้ก็ดีก็เฮาเดาเนาะค่ะ ดีกว่าเดานะคะ เพราะว่ามีแนวทางมาให้แล้วอ่ะแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ มักตัวใดก็ค่อยเอาเด้อค่ะ ชอบกระจัดคัดกระพาน ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเนาะ มีแนวทางดีๆก็อยากเอามาฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้คนมักชอบทางนี่เนาะ มักเสี่ยงโชคค่ะ <coughs> อ่ะเท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะอ๋อตัวเลขก็ได้ครบกันแล้วเนาะ ได้ได้เบิ่งหมดแล้ว เพราะว่าจะเปลี่ยนสี่หางสามชุดนั่น แล้วก็หกหางลาง เลขล็อกหกหางลางงวดนี้เพิ่นเน้นไปทางเลขห้าเนาะค่ะ เน้นไปที่เลขห้าติดห้ามีห้าสามห้าศูนย์ห้าเก้าห้าเจ็ดค่ะ โอ้ห้าเจ็ดนี่ไปตรงกันกับเลขเบาเสี่ยงอยู่ดิเบาเสี่ยงให้เป็นตัวกันสำหรับเลขห้าเจ็ดนี่เนาะแล้วก็ห้าสี่อีกพร้อมเด้ค่ะคันใจเสี้ยนหน่อยมักเสี้ยนหน่อยก็สิมัก ตัวหนึ่งอยู่บ่คือหมูอยู่ในนี่ ชอบชอบสี่เจ็ดสำหรับเสี้ยนหน่อยอยู่ในชุดหกหางนี่เนาะชอบส่วนตูเด้อค่ะเสี้ยนหน่อยชอบส่วนตู เอาสำหรับผู้ใดได้เกลือไปแล้วก็ขอให้โชคๆมันๆเด้อค่ะ ผู้ใดสั่งเกลือมงคลไปหรือว่า อ่าตะกรุดเขาหลงงวดนี้ก็เตรียมเฮกันโลด ขอให้มีโชคมีลาภคันผู้ใดได้เอาไปแล้วก็ได้คันผู้ใดบ่ทันได้ได้เด้อค่ะ ก็สามารถสั่งมาได้เด้อค่ะ สั่งมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ยังพอมีพอได้อยู่เนาะค่ะ พอมีอยู่แต่ว่าก็บ่หลายดอก นิดๆหน่อยๆพอได้ แบ่งกันอยู่นิดนึงเนาะค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้เจ้าหน่อยขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดี มีเงินทองใส่ถือหวยถือเบอร์มืออื่นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ